One in a million, my lucky strike. Got me so high and then she dropped me. But she got me, she got me, she got me, yeah. Took me inside and then she rocked me.
โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผม วันนี้อยู่กับผม เอ็ม พี โอ หนึ่งสองสามวันนี้ก็จะมาเล่น ไม่ครับในมินิเกมเบสบอลนะครับนี่ครับ โคตรไลค์ โอ้โหแป๊บนึงครับขอเช็คหน้าจอ ลาลาลา โอ้ย อืม อืม checking อืมก็มีเสียงผมก็ขออภัยด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เพลงเข้าไปนะครับเดี๋ยวเขาใส่นะครับ แล้วคลิปหน้าจะใส่เพลงครับ อัดแค่โอ้มีเกมเดียวนะครับอันนี้ครั้งเดียว เดี๋ยวค่อยอัดต่อนะครับ part สอง อี พี สอง อ้าวเอ้ยไม่มีเหรอ อ้าวกำ holy shit my god what jeez jeez เออเพื่อนในกันเตียงอยู่นะ โอเคเปล่า อ๋อสุเพนยอเฮ้ยชีชิบะเดี๋ยวตอบไปฟัดบิดให้ดูนะ ทุกคนเดี๋ยวดูไว้นะ ต่อไปฟัดบิดให้ดู นี่เตรียมต่อไปฟัดฟัดบิดได้ วันชื่อโอ้ได้ต่อช้าไปแล้วเพื่อน ต่อช้าไปแล้วเพื่อน ต่อช้าไปแล้วเพื่อนต่อช้าไปแล้วเพื่อนต่อช้าไปแล้วเพื่อน โอ้ย โอ้ยไม่ได้ต่อแบบโชว์เทพเลยครับอ๋อ Yo yo you have me um you have ผมเขาวิ่งมาทุบเตียงกันนะเพื่อน นายกันเตียงเลย กันเตียงด้วยไอ้บ้าอยู่แค่กันเตียงแต่แค่นิดเดียวก็ยังดีนะ อยู่แค่กันแค่นิดเดียวก็ยัง อยู่ให้กันนิดเดียวก็ไม่ได้นะเจ๋ย ต่ออ่ะอ่ะ แล้วก็มีเสียงรบกวนนะครับเสียงอาจารย์ผมครับ มาแล้วครับมาเว้ย มันมาเว้ยมันมาเว้ยมันเอาเว้ย มันเอาเรื่องเว้ยครับ นี่เดี๋ยวแป๊บนึงครับต้องรีบกันเตียงเลย ต้องรีบกันเตียงแล้วครับ ต้องรีบกันเตียงแล้วครับเดี๋ยวผมจะสู้สู้สู้เต็มที่ซัดเต็มข้อแล้วเต็มแข้งเลย เดี๋ยวเดี๋ยวได้ pickaxe ก่อนเร็ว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 สิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นายมันจะทำอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมีคนมาเว้ย อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวเดี๋ยวช่วย นี่นะ ข้ามนะ นี่เป็นไงเป็นไงโถ ไม่ตายเว้ยตาปิดเว้ย ตาดิดตาดิดเว้ย ไปจะไปเข้าตัวไปโอ้ยฮับเป็นซูพีแฮปปี้ซีพีพีมาเกียเตียงนะมาเกียเกียเตียงนะ ไอ้บ้าใคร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 ฮะใคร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 ฮะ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 ใครแกเหรอฮะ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 ไปเรียนไปเรียนไปเรียนฮะไปเรียนหน่อยไปเรียนหน่อยเป็นไง สู้ไปฟัดบิดเลย สู้ไปฟัดบิดเลยสู้ไปฟัดบิดเว้ย นี่แหละนี่แหละกระต่ายได้ กระเจไอ้พี่ขาดนี่นะว้ายกระต่ายอื้อ ตึ๊ดเลยตึ๊ดเลยตึ๊ดเลยตึ๊ดออกตึ๊ดออก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะขายแบบ สีได้เหรอ เดี๋ยวสิครับก็แป๊บสติ๊กนะครับ ไม่ได้การละ I have the way insert สิบ power เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ครับ ห้ามไปร้องเพลงของเขาดิครับ คนโน้พูดอย่างหล่อเลยอ่ะซัดเต็มข้อแล้วเต็มแข้งแป๊บ มาทุเพนยาฮามิชิชัว ฮามิชิชัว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 ไปไกลตีซ่านี่นะนี่นะนี่เจ้าเรา ชอบเราพูดคำหยาบแล้วเว้ย เอ้ยนี่นะเอ้ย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 เกือบตายเออเอา เอามาจากไหนวะ อืมเอาจริงนะเพื่อน ฉันคือไปตัวเปล่าก็ชนะแล้วนะ นี่นะจะไปเอาสุเพชรยา ไปกินเตียงแหละดาวเฮยเอ้ยเก็บตกคือ จะไปแบบตกไปชิบไก่ได้ดอนเหรอ เฮ้ยนี่นะนี่นะ เฮ้ยไฮเกอร์เหรอไฮเกอร์เหรอฮะ ไอเออชนะแล้วเว้ย โอ้ย พูดกันเตียงกันนะเว้ย เดี๋ยวอยู่ฐานนี้ก่อนนะไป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 ดูดู เราจะเล่นเกมเร็วนะครับ เออเล่นเกมเร็วครับ เล่นจริงนะครับอ้าว my god กดผิดจริง เล่นเกมเร็วเลยครับผมจะเล่นเกมเร็วแล้วครับ อืม no oh my god no holy shit holy shit มาแล้วเฮ้ย มาแล้ว ไก่แล้ว ชิบไก่แล้ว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  ขอที่ปัจจุบัน โอ้ no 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 my god นี่นี่นี่ออกไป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  นี่เนี่ยเป็นไงโอ้ยเฟี้ยวอ่ะ อันมา มาโอเค you okay you okay can you speak English oh you okay I okay โอ้พูดอยู่คนเดียวอ่ะ นะครับผมเออ เรียนไปเก็บอีกไปอีกอาทิตย์ก็ ได้เก็บเร็วแล้วครับครับชวับ อยากได้เดี๋ยวไอพีไว้ใต้ล่างคลิปนะครับผม พีไว้ใต้ล่างคลิปใต้ล่าง description นะครับ นี่โดนตีเป็นไง เฮ้ย Can you speak English เป็นไง เป็นไง You are now register นี่แหละเป็นไง You are now you okay โอเคป่ะ โอเคป่ะโอเคป่ะ ผมฝันได้ถึงเส้นชัยวันนี้มันมันจะเหนื่อยล้าเพียงไรกับชีวิตต้องไปเห็นที่ที่เราต้องการกับฝันที่ถึงเส้นชัย วันนี้แม้มันจะเหนื่อยล้าไหมนะนี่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  นี่นี่นี่เราเล่นเกมเร็วครับโอ้ยโอ้ย ตีไปตีไปเอาต่อไปเอาต่อไป เอาต่อไป เอาต่อไป เอาต่อไปเอาต่อไปเอาต่อไป เอาต่อไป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  เอาต่อไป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  เฮ้ยมันจะมีโอกาสรอดเว้ย รอดได้มันรู้ไป โถ่เอ้ย คนนี้ไม่คนนี้มันมาเกณฑ์เตียงเหรอวะ มาเกณฑ์เตียงเหรอวะเฮ้ยไม่ได้เว้ย มาเกณฑ์เตียงเว้ย ชิบไก่ละฆ่ามาดิ นี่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  โอ้ ไปเดี๋ยวจะมา No no oh my god ชิบไปแล้ว โยโย โยคุณคุณ มันไม่ดีเลยนะคุณเดี๋ยวผมจะไป เข้าติดกันก่อนครับรอให้เรื่องผมก่อน นี่ไม่ดีนะยูยูรู้ไหมอ่ะดู รีบผ่านรีบผ่านกันแล้ว ตกไปนี่โอ้โหเสียเสียสาวเลยนะ เฮ้ยมันอยู่คนเดียวเว้ยสองคนนี่หว่า เดี๋ยว เดี๋ยว ออกไปไกลออกไปไกลอีกคนอีกคน คน เรียบร้อยชนะครับเออก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ